ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีแบบนี้นะคะ ใครๆก็วางแผนประหยัดภาษีกันแล้วค่ะ BBLAM เห็นโอกาสของการลงทุนในกองทุนประหยัดภาษีประเภท Thai ESG ออกกองทุนใหม่พร้อมๆกันถึง 2 กองทุนค่ะ นั่นก็คือ B-Mix Thai ESG และ BEQ Thai ESG ส่วนหนึ่งนะคะก็มาจากการปรับกฎเกณฑ์ของกองทุนประเภท Thai ESG ค่ะ ซึ่งเรามองว่าเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนค่ะ วันนี้เรามาเล่าให้ฟังกันค่ะ ในปีนี้นะคะ เกณฑ์สำหรับการลดหย่อนภาษีของกองทุนประเภท Thai ESG นะคะ จากเดิมที่บอกว่าลดหย่อนได้ไม่เกิน 30% ของรายได้ และไม่เกิน 100,000 บาท และระยะเวลาถือครองเนี่ย 8 ปี เปลี่ยนใหม่ค่ะ เปลี่ยนมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ 30% แต่ขยายเพดานค่ะจาก 100,000 เพิ่มเป็น 300,000 แถมยังลดระยะเวลาการถือครองจาก 8 ปีเหลือ 5 ปีค่ะ ซึ่งเกณฑ์ใหม่นี้นะคะ ใช้ได้ตั้งแต่ปีภาษี 2567 ถึง 2569 นั่นหมายถึงว่าใครซื้อ Thai ESG ในช่วง 3 ปีนี้ค่ะ ก็จะได้ตามเกณฑ์ใหม่นี้เลยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันเลยค่ะว่า 2 กองทุนใหม่ที่ BBLAM ออกมาพร้อมๆกัน มีหน้าตาเป็นอย่างไร อันแรกค่ะ กองทุนผสมชื่อว่า B-Mix Thai ESG ค่ะ เน้นลงทุนในตราสารหนี้และหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ ESG หรือว่าความยั่งยืน ไม่น้อยกว่า80%และในสภาวะปกตินะคะ ก็จะลงทุนในส่วนของหุ้นไม่เกิน80%ด้วยค่ะ และกองทุนที่ 2 ค่ะ เป็นกองทุนหุ้นชื่อว่า BEQ Thai ESG จะเน้นลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืน ไม่น้อยกว่า80%ค่ะ ในส่วนของกลยุทธ์ของการลงทุนนะคะ ด้านตราสารหนี้ที่อยู่ใน B-Mix Thai ESG เราจะใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Positive Screening ก็คือเลือกลงทุนเฉพาะตราสารหนี้ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนสำหรับส่วนของหุ้นค่ะ เราจะใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า ESG Integration คือกลยุทธ์ที่นำปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืน มาวิเคราะห์ร่วมกับปัจจัยด้านคุณภาพ ปัจจัยพื้นฐาน และราคาของหลักทรัพย์ที่จะลงทุนค่ะ เวลาที่เราพูดถึงความยั่งยืนนะคะ สิ่งที่เราจะเน้นในกองทุน B-Mix Thai ESG และ BEQ Thai ESG จะมี 5 ด้านค่ะ ด้านแรกคือด้านสุขภาพและก็ความเป็นอยู่ที่ดี ด้านที่ 2 ด้านงานที่ดีและก็เศรษฐกิจที่จะเติบโต ด้านที่ 3 เป็นด้านที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมค่ะ นวัตกรรมและก็โครงสร้างพื้นฐาน ด้านที่ 4 ค่ะ จะเกี่ยวข้องกับการบริโภคอย่างมีความรับผิดชอบ และด้านที่ 5 ค่ะ เป็นด้านการแก้ไขปัญหาโลกร้อนค่ะ ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ BBLAM นะคะ อาจจะสงสัยค่ะว่า BBLAM มีกองทุนประเภท Thai ESG อยู่แล้ว 2 กองทุน แล้วอีก 2 กองทุนที่ออกใหม่ มีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร BBLAM มีกองทุนประเภท Thai ESG อยู่แล้ว 2 กองทุนค่ะ กองทุนแรกชื่อว่า BSI Thai ESG เป็นกองทุนตราสารหนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่อยากจะเสี่ยงการลงทุนในหุ้นไทยเลยค่ะ ซึ่งก็จะมีความเสี่ยงระดับ 3 กองทุนที่ 2 ค่ะ เป็นกองทุนหุ้นค่ะ B Top Thai ESG จะเน้นลงทุนในหุ้น ESG ประมาณ 10 บริษัทค่ะ ทีนี้ลองมองเห็นแบบนี้ค่ะ อาจจะมีนักลงทุนบางท่านค่ะ ที่สามารถรับความเสี่ยงได้ระดับกลางๆ ก็อยากจะลงทุนในกองทุนผสม ก็เลยทำให้เราออกกองทุน B-Mix Thai ESG ค่ะ ที่ผสมทั้งตราสารหนี้แล้วก็หุ้น และในขณะเดียวกันค่ะ ก็อาจจะมีนักลงทุนอีกบางกลุ่มค่ะ ที่อยากจะลงทุนในหุ้นนะคะ แต่ว่าไม่อยากจะกระจุกตัวอยู่แค่ 10 บริษัทค่ะ เลยทำให้เราออกกองทุน BEQ Thai ESG ค่ะ ซึ่งเมื่อนำทั้ง 4 กองนะคะ มาเรียงลำดับนะคะ ตามระดับความเสี่ยงค่ะ เราจะพบว่า BSI Thai ESG จะมีความเสี่ยงต่ำที่สุดค่ะ ความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ 3 เพราะเป็นกองทุนตราสารหนี้ ถัดมาเป็นกองทุน B-Mix Thai ESG ค่ะ เป็นกองทุนผสมค่ะ ระดับความเสี่ยงอยู่ที่ 5 และ BEQ Thai ESG กับ B-Top Thai ESG เนี่ยจะมีความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ 6 เท่ากัน เพราะเป็นกองทุนหุ้น แต่สิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง 2 กองทุนนี้นะคะ ก็คือ BEQ Thai ESG มีการกระจายการลงทุนในหุ้นที่มากกว่าค่ะ ในขณะที่ B-Top Thai ESG เน้นการลงทุนในหุ้นแค่ประมาณ 10 บริษัทเท่านั้นค่ะ ทั้งนี้นะคะ B-Mix Thai ESG และ BEQ Thai ESG จะ IPO ในช่วงวันที่ 24-30 ตุลาคมนี้แล้วค่ะ ถ้าท่านใดต้องการลงทุนในกองทุนประหยัดภาษีประเภท Thai ESG แล้วก็สามารถเลือกลงทุนได้ตามระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้เลยค่ะ